เก็บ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 
โอ้โหตัวใหญ่
กิน
น้องช้างก็เดินเดินเดินทางนี้
เขายังยืนถ่ายรูปกันใจเย็นอยู่เลยอะ
มันได้ด้วยเหรอ อันตรายเป็นช้างป่า
เจ้าหน้าที่ไปไหนอ่ะ
มันจะรื้อเต็นท์แล้วน่ะ
แล้วว่ามันขึ้นไม่ได้ ลื่น โอ้โหตัวใหญ่มากเลย เรียบร้อย
มีคนนอนอยู่ข้างในไหมน่ะ
นอนอยู่ข้างในไหมเขารู้หรือเปล่า เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
งางูทองงาทอง งาทองก็จะงาเหลือง
งาทองงาจะเหลืองเหลืองใหญ่
ๆไหนบอกมีลูกมันอยู่ไหน
เจ้าเจ้าเจ้า
ๆ
เจ้าที่แล้วก็ดันดันช้างออกไป ของเรื่องห่วงนะ ห่วงไม่ได้แล้วตอนนี้ มาถึงนี่แล้ว
เจ้าของเต็นท์วิ่งไปแล้ว
เจ้าของเต็นท์ออกไปไหนก็ออกไปแล้ว
เรียบร้อยเขาออกแล้วล่ะ คืนนี้เนี่ยน่า น่าจะ ต้องเมื่อคืนลงตีสาม
โอ้โหถอยถอยมาก่อนเขา
ระวังนะ
เฮ้ย ไม่กลัวเลยน่ะ <laughs> ตัวเบ้อเร่อเลยน่ะ
ลงไป
ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวขึ้นไม่ทัน
มาทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยนิ้งนิ้งไปดึงหน่อยไปดึงน้องเขาหน่อย
มาทางนี้จะยึด เห็นไหม
กลับกลับขึ้นมาก่อนกลับขึ้นมาก่อน ลงมาจากนู้น
ที่มาเนี่ยจะมาหาของกินหรอ
ตรงนี้
ใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะ
ตรงนี้ใกล้สุดตรงนี้
ให้ให้อีกสองเมตรให้อีกสองเมตรให้ให้อีกสองเมตรให้อีกสองเมตร
อย่างนี้มันไวนะจะบอก เห็นบอกตอนอะไรนะคุณเชียร์มันวิ่งวิ่งใส่
พอแล้วค่ะ
โอ้ยใหญ่
เพิ่งเพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย
เพิ่งเพิ่งลงมาเลยครับ มาจากทางซ้าย
เห็นดำๆปุ๊บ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 
ตื่นตื่นตื่นเต้นทั้งคืนอ่ะ
ตรงนั้นน่ะเหรอข้างหลังมันมาตรงหน้าห้องน้ำเขาไม่ให้เข้ามั้ง อ๋อตรงนี้เหรอ ไม่เป็นไรหรอกมั้งมันมีกว่าจะถึงเต็นท์เราก็หลายเต็นท์อยู่ มาตรงนี้แต่ว่าไม่น่าจะขึ้นได้ ขึ้นไหม มันลื่น
เขาหันหน้าเขาไม่ได้หันหน้า
แม่มา
อุ้ย
ที่เบ่งเล็ก
อุ้ย
โอ้โห หาของกิน
เจ้าหน้าที่ก็ออกมา
เพราะว่า
คนเยอะ
คน
หิวน้ำแน่เลย
ไปเราก็เป็นมันมาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ เข้าห้องน้ำเลย ถ้าใครจะน่านอน เปลี่ยนที่นะในเส้นทาง หมดแล้ว อันนี้ก็พังพังสามเต็มเลย
โอ้โหเลย
มันไม่ชอบสีดำมั้ง
หรือ กินพลาสติก
เจอแบบนี้ก็ไม่ได้เจอ มาไงเจอเจอทำลายเต็นท์แบบนี้ก็
ไม่เคยเจอ เจอแต่มาเดินเลาะ
เดินเลาะ
เลาะไปเลาะมา พอวันเนี้ย
เออรอบนี้ทำไมเล่นเต็นท์นี่ไง
สิบกว่าปีเนี่ย ครั้งนี้ครั้งแรกที่เจอแบบนี้ จะบอกว่าจะบอกได้กลับบ้านแน่
โอ้โห เหยียบเลย
เละเลย กล่อง
อืม
โอ้ ของเก็บของหมดเลยนะเนี่ย อืม
อืม
กินใหญ่เลยเจ้าของไม่รู้ไปไหนนะ
ใช่ไหม เคยเจอทำลายแบบนี้ปะ
ไม่เคยนะ
อ๋อตัวนี้ที่ทางไอ้ชั้นเจ้าปัวเขานี่ใช่ไหม
ไปเจนเนี่ยแล้ว
ได้ปัดถึงนะ เต้นจะว่านะ
หาเส้นใหญ่จะไว้
อ๋อ ไปเล่นเต้นคนรวยก็ได้
เล่นของแพงไว้เอา เอาเว้ย โชคดีไป
Bah, bienvenue au camping.
Bienvenue au camping.
Bienvenue au camping. Voilà, ça c'est notre tente là-bas. Voilà. On s'est un petit peu euh, dégagé quoi pour laisser le. Donc on n'avait pas de vivre. Bon bah voilà. Bon, il avait, il avait faim quoi. Voilà. Voilà les, les sont partis hein. Des artistes, des artistes. Ah bah voilà. Ça c'était le voisin, sympa. Ciel.
กระเป๋า
Deux bananes. Deux bananes. Geh, Bruder, geh, bitte. Bitte mach jetzt. Ça a marché. La déco.
อ้าวไปลืมขยะต่อ